สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในช่อง Sabena Party นะคะ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่อง Sabena Party นะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุที่คุณแม่ของเราสั่งให้นะคะนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะคะวีน่าเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยนะคะ
อะไรอ่ะจ้า อะไรอ่ะจ้า
โอ้ my god ทุกคน
อะไรอ่ะจ้าปอแปะ
เราจะมาลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งก็ไปรับมาเมื่อกี้นะคะ
มันคืออะไรอ่ะจีจี้
เปิดออกแม่ตะเบิด
ต้องมีของต้องเป็นของมีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าแม่เราแบบว่าไม่เคยสั่งของ
กูเรียนหนีบ่ทันเด้อ
ไร้สาระนะคะ
อะไรอ่ะอ๋อ ยังไม่เห็นอ่ะวัน
นี่นะคะยังไม่เห็น
ชื่อ ที่ก็อะไรอ่ะ
What อ่านอ่านไม่ออกนะคะ
อ่ะ
ใครอ่านออกก็
อะไรอ่ะ
คอมเมนต์มา
เอ้าทำไมมันมีสองกล่องอ่ะ อุ้ยเซอร์ไพรส์วันเกิดหรือเปล่ามีเอานางฟ้าตัวน้อยให้เราหรือเปล่า
คอมเมนต์ไหม มามีอะไรดีเออก็
เอามันเอาออกไม่ได้
อะไรนี่ มันจะเป็นวิเอาออกอย่างนี้เลยก็แล้วกัน หรือว่าไม่เอา เราเทออกดีกว่าค่ะทุกคน
ระวังของแตกเด้ออ่ะมันจะเป็นแบบทองอะไรก็ได้
มโน
อ้าว ความเลยพี่เตี้ยความ
กลัวมันจะพัง
มันก็แก่อยู่ในหันล่ะมันก็ไปแข่ง
อุ้ยเนี่ย
เอ้าแม่มันมีหลายกล่องค่ะ เอาจะออกไม่ได้อะ เออว้าเฮ้ยหม้อทอดไร้น้ำมัน
อุ้ย เหรอ
เออ นี่ไงหม้อทอดไร้น้ำมัน
ดึงออกไป
นี่มันเขาเขียนชื่ออยู่หม้อทอดไร้น้ำมัน
หนักมาก
อ่ะ
นี่ไงคะทุกคน
เฮ้ย
หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เย้ค่ะทุกคนแล้วเรามาแกะกันเลย เราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายกันทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรกับหม้อทอดไร้น้ำมันก็คอมเมนต์มานะคะ
พี่เต้ แสดงว่ามันมีหลายชั้นนะเนี่ยดูนี่นี่ไงอ้าว อ้าวมันไม่มีเอ้า
กล่องโฟมกล่องโฟมจ้า
ว้า
โอ้โอ้โห เครื่องใหญ่มากทุกคน
ว
มีอันนี้เป็นคู่มือนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ ว้าว ทุกคนมันทำไมเครื่องใหญ่จัง
ขนาดเท่าไหร่ หกจุดห้าลิตร
ขยะขนาดขยะ ไม่รู้ค่ะ
เขาบอกว่าหกจุด
อุ้ยหอมอีกด้วย
หกจุดห้าลิตร
ขนาด หกจุดห้า ลิตรนะคะ โอ้ my god ทุกคนนึกว่าถังแก๊สนี่นะคะ ตัวจำลองแม่เรานะคะ นี่สวยมากเลยทุกคนค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะมี เขาก็จะบอกนะคะว่า อบอะไรให้ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ
เอาล่างออกมาดีๆเอาล่างออกมาไว้พุ่น
อ่ะเราก็ไม่รู้นะมันใช้ยังไง นี่นะคะ
เดี๋ยวแม่จะสอน
มีเฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเราจะมาทำอาหารกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
นี่ก็เปิดเปิดตรงนี้
เปิด เปิดยังไง
ดึงค่ะ
ดึงเลยนะคะ
ใช่ ใช่
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราให้แม่เรา
อ๋อ มันจะดึงไม่ได้เพราะว่ามันแกะอันนี้อยู่
<laughs>
เขาแกะไอ้ติดไว้อยู่
นี่ค่ะ
ต้องเอาก็เทปออกก่อน
โอ้ my god ทุกคน คือเมื่อเช้าโดนมีดบาด ตอนนี้มาแกะ โอ้โห เจ็บมาก ว้าวกล่องโฟม
อืม
กล่องกระดาษ โอ้โห ทุกคน
อู้อยากได้มาตั้งนานแล้ว นี่ค่ะอยากได้มาตั้งนานแล้ว
นี่นะคะ
อืม
เป็นแบบนี้ค่ะ แบบว่า เอาไว้แบบ
อบ
ทอดเฟรนช์ฟราย
พี่ตี้
อบขนมเค้ก ทอดปลาทู อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ
โอ้ ทอดปลาทู
ไอ้
ได้นะ
ทอดไข่ดาวอะไรพวกนี้
ที่นี่เนาะตัวมันยังอ้างยัง
อ่ะติ๊กติ๊ก
เนี่ยค่ะ มันก็จะดังติ๊กติ๊กแบบนี้นะ
ติ๊ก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 
ทอดหมูทอดหยังก็ได้
ติ๊กติ๊ก
นี่นะคะ ใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ก็คือ ชอบมากๆเลยนะคะนี่
ยังไม่ทดลอง
ว้าว ยังไม่ทดลองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองในคลิปต่อไปนะคะ
หกจุดห้าลิตร
หกจุดห้าลิตรนะคะ
ต้มอีหยังใบเบิด
อบไก่ อบ
ทำอบเนื้อทำเค้ก
เฟรนช์ฟราย อบเนื้อ ทำเค้กอบกุ้ง
กุ้งเค้กปลา
อะไรพวกนี้ ทอดปลาได้หมดเลยนะ
เป็ด
นะคะเขาให้
คะ
อ๋อ นี่ไงคู่มือทำอาหาร
เคล็ดลับอาหารทำอาหารสุดฟิน
คู่มือทำอาหาร อันนี้ก็เป็นคู่มือใช้งาน ภาษาไทย
ค่ะ
ภาษา
อังกฤษ
อังกฤษ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นรายการอาหาร
ใช่ค่ะ
โอ้น่าทานมากเล
อ่า
แบบว่า
ย
โอ้โห
อบนมปงนมปังได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
ของเล่นชิ้นใหม่นะคะ
ของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะคะ คือ
อ่ะ
ว้าว ทุกคนน่าทานมากคือ มันอุ้ยพิซซ่า
พิซซ่า
ของโปรดเรานะคะ
บาร์บีคิว หมู
กระดูกหมูมามีเคยซื้อมาให้พวกเรากิน
ทำสตงสเต็กได้หมดเลยนะคะนี่
จ้า
โอ้โห
โอ้โห
อู้ของชอบเลยนะหนูอาหารชอบ
เมนู ของชอบ
อู้อันนี้หนูชอบมากเลยค่ะ
ว้า ว
ตอนแรกนึกว่าเทมปุระ
กุ้ง
นึ่งกุ้งนึ่ง
อู้
ว้าว
อบ
อะไรก็ได้
อบชีส
อู้แซลมอน
อบ
ปลา
แซลมอน
ชีสอะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ
ย่าง
อู้
แบบ
ข้าวโพด
บาร์บีคิวแบบบาร์บี
มันเป็น หม้ออบ
เพื่อสุขภาพไร้น้ำมันจ้ะ
ใช่ค่ะไร้น้ำมัน โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้านี่ อันนี้ยังเสียงดังติ๊กติ๊กอยู่เลยจ้า
ยังไม่หมดเวลา
บ๊ายบาย